โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูและกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดให้บริการเนี่ย24 ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับหรือว่าใครอยากจะแอดไลน์นะครับหรือว่าโทรศัพท์ไปเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยแพ็กเกจแพงที่สุดในเกมคือ 1,900 บาทแต่ถ้าเติมกับจอห์นชาวไร่เหลือ 9,100 บาทลดไปเลย 1,800 บาทนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาก็คือพุ่งทะลวงสิ่งตกทอดใช่ไหมอีเวนต์นี้คืออีเวนต์หลักแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเข้ามาแล้วก็อยู่ประมาณ 7 วันใช่ไหมแล้วก็อีเวนต์นี้ตั้งแต่เกมเปิดมาจนจะครบ 2 เดือนแล้วนะเพราะว่าอีเวนต์ตัวของพุ่งทะลวงสิ่งตกทอดเนี่ย จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายในรอบ 1 เดือน จะเป็นอีเวนท์ที่ 4 เพราะว่าอีเวนต์แรกเนี่ยจะเป็นการพุ่งทะลวงผักใช่ไหมอีเวนท์ที่2เนี่ยจะเป็นการพุ่งทะลวง สัตว์ขี่อีเวนท์ที่3เนี่ยจะเป็นการพุ่งทะลวงสิ่งตกทอดใช่ไหม ไอ้ไม่ อีเวนท์ที่3เนี่ยจะเป็นอีเวนต์พุ่งทะลวงไอตัวดวงจิตใช่ไหม จิตวิญญาณนักสู้ตัวนี้ เนี่ยจิตวิญญาณนักสู้นะครับแล้วก็อีเวนท์ที่ 4 คือพุ่งทะลวงสิ่งตกทอดตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอีเวนต์หนึ่ง7วันใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคืออีเวนต์สุดท้ายผมไม่เคยทำได้ครบเลยสักครั้งทำได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะได้ตัวของค้อนพลังเทพใช่ไหม 2,000 ชิ้นซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยเราเล่นรอบหนึ่งเราต้องใช้สิ่งตกทอดเนี่ยนะครับ200,000นะ225,000 รวมกัน 4 ครั้งคุณต้องใช้สิ่งตกทอด 900,000 ชิ้นผมไม่เคยทำได้ครบสักครั้งเลยนะครับนะแต่ว่าครั้งนี้ของผมมีสิ่งตกทอดอยู่ที่ประมาณ 950,000 นะยังไงก็ครบแต่ผมจะให้เพื่อนๆคิดในมุมมองของผมนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมก็ได้ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ผมจะเล่นทุกรอบเพื่อให้ได้ตัวของค้อนพลังเทพมามันจะทำให้เราเนี่ยพลังพุ่งเลยในช่วงต้นเกมใช่ไหมแต่ว่าทุกอีเวนท์ที่ผมพูดมาเนี่ยผมทำได้ครบหมดทุกอย่างเลยยกเว้นอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวบางครั้งได้1รอบบ้างได้2รอบบ้างใช่ไหมแต่ว่าผมอะสิ่งที่ผมต้องการจริงๆคือผมต้องการชนะอันดับ1ซึ่งผมอะรอมาดูแล้วซึ่งที่1เขาใช้ไป1ล้านกับอีก 30,000 เพราะฉะนั้นผมน่าจะไม่ชนะแน่นอนนะสังเกตที่2เนี่ย 980,000 970,000 ผมสู้ไม่ได้ผม 950,000 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมน่าจะตกอันดับ4แล้วผมอะต้องการชนะอันดับ1เพื่อที่จะได้ไอ้ตัวนี้นะครับคำสั่งขี่ทะยาน คำสั่งขี่ทะยานเนี่ยผมต้องการตัวนี้เพื่อเอาไว้แลกตัวสัตว์ขี่ตัวนี้ เพราะว่ามันจะเป็นตัวบวกอัตรา critical 1% ทุกๆวิแล้วก็บวก damage critical 5% นะทุกวินาทีนะแล้วก็เพิ่มได้สูงสุดคืออัตรา cri 20% แล้วก็อัตรา cri damage 100% เพราะฉะนั้นหลักๆสายธนูสายนักรบมันใช้ได้ ผมก็เลยคิดว่าจะเอามาแลกตัวนี้เพราะว่าสายฟรีเป็นไปได้คือแลกตัวนี้ได้อันเดียวเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าอาจจะไม่เล่นเพราะว่าปัจจุบันไอตัวค้อนเทพอะ สังเกตการอัพ1ขั้นจาก29ไป30เราจะบวก damage อยู่ประมาณ 1,500 โดยประมาณเห็นไหมพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันเนี่ยบวกจาก 30,000 นะ300 กลายเป็น 31,800 โดยหลักบวก damage อยู่ประมาณ 1,500 แล้วเราต้องใช้ค้อนอยู่ที่ 14,000 เพราะฉะนั้นถ้าผมเล่นครบอะยังไงมันก็แบบว่าไม่ได้อัพอยู่ดีเพราะฉะนั้นพลังผมอะก็ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมแต่ข้อเสียคือถ้าเราไม่ได้เก็บไว้อะในรอบหน้าเราก็จะแบบเสียผลประโยชน์อะไรประมาณนี้ผมอยากให้ดูหลายๆมุมมองนะเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วควรเก็บแต่ว่าอีเวนต์เนี้ยแม่งเล่นยังไงก็แบบรู้สึกว่า คือสำหรับผมคือเล่นไม่เคยครบเลยแต่ว่ารอบเนี้ยใจผมอะผมอยากชนะที่1แล้วผมดูแล้วผมไม่ชนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมรอไปเล่นรอบหน้ายังไงผมก็ชนะและก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้อัพสิ่งตกทอดเนี่ยประมาณ 900,000 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่าพลังผมจะ drop ไปมากๆและก็อีเวนต์เนี้ยมันจะวนมาอีกก็คือเดือนหน้าเลยหรือก็คืออีกประมาณ4สัปดาห์ส่วนตัวผมคิดว่าผมจะเล่นเกมนี้ยาวๆเรื่อยๆและหลายคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็เลิกอันที่จริงอ่ะตัวเกมถ้าเรายังสนุกกับมันอยู่อ่ะเราเล่นกับมันได้เรื่อยเดือนนี้เข้าเดือนที่2แล้วใช่ไหมในเกมเปิดในอนาคตมันก็จะแบบมีอีเวนต์มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเกมประเภทนี้ มันเป็นเกมค่ายเดียวกันกับ XDoc ซึ่งเราอ่ะเล่นได้เรื่อยๆเล่นได้เรื่อยๆเล่นได้เรื่อยๆซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด XDoc ผมเล่นประมาณ5เดือน5เดือนนะเพราะฉะนั้นอีเวนต์ครั้งนี้ถึงผมได้มาประมาณ 8,000 ใช่ไหมบวกกับอีกประมาณ 8,000 กลายเป็น 16,000 ใช่ไหมผมก็จะสามารถอัพตัวนี้ได้1ขั้นบวกพลังหลายๆอย่างนะพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกัน 1,500 ใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าผมอ่ะไม่มี skin ของสัตว์ขี่เลยแล้ว skin สัตว์ขี่อ่ะแม่งแพงมากถ้าจะเติมอ่ะจะเติมเพิ่มคือมันแพงมากเพราะฉะนั้นอ่ะ ผมใช้ของฟรีดีกว่าว่ะเพราะฉะนั้นรอส่วนตัวก็เลยคิดว่าน่าจะรอเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมเล่นน่ะผมชนะแค่แบบอันดับ20แค่ครั้งเดียวเองอ่ะเพราะฉะนั้นกั้นใจรอแล้วก็รอเล่นอีเวนท์ที่เราคิดว่าเราจะชนะชัวร์ๆเนี่ยในรอบหน้าดีกว่า ส่วนตัวคิดว่าประมาณนี้แล้วก็ปัจจุบันน่ะผมฟาร์มได้เดี๋ยวฟาร์มพวกนี้นะ เนี่ยผมก็ฟาร์มของเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากเพราะว่าเกมพวกนี้อย่างที่บอกถ้าใครเบื่อมันก็เลิกใช่ไหมคนที่จะชนะหรือว่าเป็นสายฟรีที่แบบจะชนะสายเติมได้คือคุณต้องเล่นแล้วก็แบบเนี่ยได้อีก 6,900 6,900 คุณต้องเล่นแล้วก็รอให้เขาอ่ะเบื่อไปเอง เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า เติมก่อนเก่งก่อนจริงครับแต่ว่าใครขยันแล้วก็ใครมีความมุมานะน่ะมันจะเล่นเกมพวกนี้ได้ยาวๆเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีโอกาสแบบอย่างที่บอกพลิกฟื้นมาชนะสายเติมได้นะที่พูดตามจริงนะ อันนี้ผมไม่ได้เคยได้สีชมพูเลยหาเอ้ย ไม่เคยได้สีชมพูเลยนะครับ 1% โอกาสได้ หลักๆเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองแบบว่าพิจารณาดูเอาเองแล้วกันถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องเล่นเพื่อที่จะเอาตัวของค้อนพลังเทพมาอัพตัวแต่ถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ไกลแบบแรกๆแล้วอ่ะแล้วก็เพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยเราอยากได้อันดับหนึ่งเนี่ยเพื่อเอาตัวนี้มาหรือว่าเราอยากชนะอันดับอ่ะเราก็ต้องดองรอนะแต่ถ้าใครอยากพลังพุ่งไม่ต้องดองนะเพราะว่าถ้าเราดองเราจะไม่ได้ค้อนเทพเราจะไม่ได้อัปเกรดสิ่งตกทอดอันนี้พูดตามตรงเลยเพราะฉะนั้นใครดองพลัง drop นะจะเก่งหลังคนอื่นแต่ก็มีโอกาสที่จะชนะอีเวนต์ในรอบหน้าใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครอัพก่อนเก่งก่อนอันนี้ก็จริงนะครับแล้วก็ถ้าเรามีสัตว์ขี่อยู่แล้วเราเป็นสายฟรีที่ฟลุกเปิดได้สัตว์ขี่บางคนแม่งสายฟรีไปเล่นอีเวนต์ตัวของไอ้นั่นอะ เมืองเห็ดไร้ลาตีอ่ะแล้วแม่งเปิดได้ไอ้เหี้ยเนี่ย คือแบบแม่งโชคดีจัดเลยเป็นไอเทมที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยซึ่งดวงผมไม่มีไงผมก็เลยต้องมานั่งไล่เก็บอีเวนต์เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงด้วยนั่นเองส่วนตัวก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ขอย้ำนะครับวันพรุ่งนี้ก็คือประมาณวันที่29 เมษายนเวลา 5 ทุ่มนั่นแหละมันจะมีการรีเซ็ตเซิร์ฟใช่ไหมมันจะมีอีเวนต์อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเปิดกาชา skill 8,000 ครั้ง และก็อีเวนต์ตัวนี้ศึกย้อนกลับจะหมดใช่ไหมสังเกตอีเวนต์รอบนี้ จะไม่มีอีเวนต์เติมเงินใช้เพชรดาวไม่มีอีเวนต์พวกแมวกวักไม่มีอีเวนต์เติมเงินอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เหลืออีก2ชั่วโมงออกใช่ไหมแล้วก็อีเวนต์พวกนี้จะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาแสดงว่าพรุ่งนี้นะก็คือ5ทุ่มของวันที่29 เมษายนเนี่ยนะครับจะมีอีเวนต์ตัวของเปิดกาชา 8,000 ครั้งเข้ามาแน่นอนแต่น่าจะต้องมีอีเวนต์เติมเงินเข้ามาอีกอันหนึ่งซึ่งอีเวนต์เติมเงินปัจจุบันเนี่ยมันจะได้สหายที่เป็นตัวของสาย combo ตัวแรก ต่อมาสายโต้กลับตัวต่อไปสาย skill แน่นอนคิดว่าอันนี้แบบมโนมโนหน่อยนะอาจจะแบบเข้ามา5ทุ่มเลยก็ได้นะครับหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพิจารณาดูกันเองถ้าเป็นช่วงต้นเกมยังไงผมก็แนะนำให้เปิดไม่งั้นค่าพลังเรา drop แน่นอนเพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ย ยังไงมันก็ค่อนข้างบวกเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเล่นเซิร์ฟหลังๆแล้วอย่างที่บอกอะคือถ้าเราบวกมากระจึงนึงน่ะมันก็บวกแค่นิดเดียวแถมแบบบางทีแบบเอ้ยสู้ไปชนะอีเวนต์ในรอบหน้าผมว่าดีกว่าในส่วนตัวผมนะแต่อย่างที่บอกถ้าหลายๆคนคิดแบบนี้มันก็ต้องไปแข่งกันในรอบๆหน้าๆใช่ไหมหลายๆคนว่าโอ๊ยถ้ามีคนคิดแบบนี้เยอะๆทุกคนก็จะไปแข่งกันในรอบหน้ากันหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะชวดไปก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงแล้วกันนะครับนะเพราะฉะนั้นอัพก่อนเก่งก่อนแน่นอนแต่ว่าถ้าเรารอลุ้นเราดองของเป็นนะครับเราก็มีโอกาสที่จะชนะในรอบต่อไปก็ได้ถูกไหม เนี่ยอย่างที่บอกเขาบอกแค่อันดับแบบ1 2 3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยนะอันดับ4เนี่ย900,000เห็นไหม914,000 913,000อย่างเงี้ย800,000อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาวัดดูด้วยว่าเอ้ยเรามีโอกาสชนะหรือเปล่าหรือใครอยากเติมอย่างเงี้ย106,000ไอ้หน่วย10ร้อยอ่ะ100,000 106,000ใช่ไหมวะ อ่ะ160,000พูดผิด160,000อ่ะราคา 3,700อ่ะคุ้มไหมไม่คุ้มครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็แบบรู้สึกแบบโอ้โห อ่ะรอรอบหน้าแล้วกันเพราะว่าได้มาอีก 8,000 ชิ้นก็ไม่ได้ทำให้ผมเก่งขึ้นมากกว่านี้แต่ว่ามันจะได้จากการอัปเกรดพวกนี้แหละที่จะทำให้ผมเก่งขึ้นกว่าเดิมแต่ผมรอได้เพื่อสัตว์ขี่เพราะว่าดวงผมเกลือมากเติมมารวมๆนะประมาณ5,000 กว่าๆแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวเองแม่งยังไม่ได้เก่งเลยเพราะว่าหลายๆคนเติมไปหลายหมื่นกว่าผมแม่งก็แบบ อย่างที่บอกคือเกมเนี้ยมึงแข่งอะไรกันหนักขนาดนั้นอ่ะแข่งกันเติมเวอร์วังอลังการมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูเซิร์ฟเพื่อนๆด้วยถ้าเซิร์ฟเพื่อนๆเติมไม่ได้เยอะมากเนี่ยก็หวานเจี๊ยบไปนะครับแต่ถ้าเติมแข่งกันเยอะก็ตามระเบียบนะครับเราก็เล่นแบบชิวๆไปก็ได้หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมามองในมุมมองผมนะผมก็พูดในมุมมองของคนที่บอกว่าเอ้ยถ้ามันใช้แบบ ตอนนี้มันก็เก่งตอนนี้ไงใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครไม่ใช้ตอนนี้เผลอๆอาจจะเบื่อไปก็ได้อะไรก็ว่ากันไปแล้วมันอย่างที่บอกมันมีหลายมุมมองมากเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวถ้าสมมติทุกคนดองแบบนี้แล้วรอบหน้าทุกคนดองมันก็ต้องแข่งขันกันอีกอย่างที่บอกมันก็คือความเสี่ยงแม้แต่ผมเองก็เสี่ยงด้วยถูกไหมแต่ว่าผมดูแล้วอ่ะปัจจุบันผมมีสิ่งตกทอดอ่ะอยู่ประมาณ 995,000ใช่ไหม แล้วรอบเนี้ยนะครับที่1เนี่ยอยู่ประมาณ1ล้านใช่ไหมประมาณ1ล้านเท่าไหร่นะประมาณ1,035,000แล้วก็อันดับอื่นๆนะ980,000 970,000 901,000ใช่ไหม901,000 800,000น่ะดูดิผมว่ารอบหน้ายังไงผมก็ชนะ รอบหน้าผมคิดว่ายังไงผมก็ชนะเพราะฉะนั้นผมดองรอดีกว่าอันนี้ในมุมมองของผมแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยค่อยทำคลิปตอนนี้แล้วกันเผื่อหลายๆคนแบบอัปเกรดไปก่อน หลักๆคือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันต้องพิจารณาจากตัวละครตัวเองไอเทมที่เรามีคนในเซิร์ฟเวอร์เราอัปเกรดของไปเยอะขนาดไหนเห็นไหมสังเกตเนี่ยมันผ่านมาจากวันที่1แล้วอ่ะผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยเพราะว่าผมอ่ะรอดูอันดับก่อนว่าเฮ้ยอันดับเนี่ยเป็นประมาณไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องดูหลายๆปัจจัยจากที่ผมพูดมาด้วยนะจากหลักจากประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับพิจารณากันดูเองนะครับแต่ละเซิร์ฟเวอร์และก็ตัวละครเราอยากเก่งไหมแต่ช่วงต้นเกมยังไงผมก็แนะนำว่าให้เล่นไปก่อนเพราะว่ามันจะได้เก่งกว่าคนอื่นแต่ว่าถ้าใครอยากดอเพื่อชนะกิจกรรมเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ